สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะครับผมมี เมนูเป็นเมนูเนื้อครับ
จ้า
เป็นเนื้อนึ่งนะครับผมจิ้มน้ำพริกข่าแล้วก็ต้มขมนะครับวันนี้เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลย
เนื้อหนึ่ง จิ้นนึ่ง เนื้อ
ต้มแซ่บๆมาคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกันครับผมน้ำพริกข่าลองชิมดิ
กินเนื้ออะไรวันเนี้ย นี่จิ้นนึ่งจิ้นนึ่ง
ไม่รู้จะเหนียวหรือเปล่านะตีนหนึ่ง ฟันไม่ค่อยครบนี่ก็กินไม่ค่อยได้นะ
ไข่
ฟันหลุดฟันหลอบางคนอ่ะ
<laughs> กินได้ แล้วก็มีเหนียว ได้เลย
น้ำพริกข่านี่แบบเขาตำมาใหม่เลย
ชิมหวัง
ข่าจริง ข่าจริงๆเลย นะ
ดูจากสีก็ขาดแล้วล่ะ อร่อยเนี่ย
ต้องไปนึ่งอีก เอามันก่อน
โอ้ย
นี่เอาไปเปื่อยก่อนนี่ หาไปเปื่อยคุณผู้ชม จิ้นนึ่งครับผมนี่เมนูตั้งเหนือเนอะ
มันซ่าลิ้นนะพี่เกม
ก็
อร่อยอ่ะ
ข้าวเหนียวร้อนๆเลย เมนูแก้มน้ำแก๊กฮวยครับผม <laughs> รดน้ำให้ชุ่มคอ คล่อง มันมีแบบน้ำพริกข่าเป็นผงก็มี
ใช่ ผมก็ว่าเอ้ยตอนแรกพี่เกมบอกน้ำพริกข่าปกติน้ำพริกข่ากินแต่แบบผงไง
ใช่อันนี้สด
ผมไม่เคยกินแบบนี้เลยนะแบบเป็นก้อนๆเงี้ย
กินซะ
อร่อยอร่อยแบบนี้อร่อยกว่า มันแบบมันซ่าลิ้นดีอ่ะ
วันนี้เอาแผ่นแปะมาแล้ว เดี๋ยวมันบินไปนู่นคุณผู้ชม
เสร็จไปแล้วหนึ่งลาย เดี๋ยวเพื่อนมันตามไป
อร่อยอ่ะ วันนี้ดูเหมือนจะฝนจะตก
มืดครึ้มมาก
แต่ผมจะยังไม่อยากให้ตก เพราะว่าถ้าตกมา ทุเรียนนี่สลัดลูกทิ้งหมดเลย
โอ้โห
หมดเลย
น้ำตาเล็ด
สิ่งที่ทำมา หลุดหมดอ่ะ
ปีนี้ออกดอกเยอะด้วยเนาะ
ออกดอกเยอะแต่ ก็หลุดหลุดจะหมดแล้ว
อ๋อ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ น่าจะนุ่มน่าดู
ปอด ขา
ขอสั่นหน่อย
ไหนไอ้ที่นนท์สงสัยอะ
นี่เนี่ยผมมันคืออะไร
ขลำ ขลำ
กระหลำ
กินเลยลองชิมมันจะกรึบกรึบ
ตอนแรกคิดในหัวว่า อาจจะเป็นตัวเดียวอันเดียว
นั่นแหละขลำ
แต่ก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ขลำ
ใช่เหรอ ไม่กล้ากินนะเนี่ย
ลอง
น้ำพริกอันนี้ล้ำอ่ะ ชอบมากเลย
เที่ยวบอกคบก็ยังกินกำไงได้เหรอ ฮะ
มันขม มันไม่ขมแต่มันขมอ่ะนะ
เหรอ
เจ้าเสียนมอ่ะของเจ้าก็เหรอ
ขนาดไอ้ขบมันยังบอกเกี่ยวพอได้เหรอ
เสียเท่าอ่ะ <laughs> ก็ไม่เหนียวขนาดนั้นนะ
มันเหนียว
อร่อยดี
ไปเอาน้ำเก๊กฮวยมาสัก3 ขวด เดี๋ยวขนาดนัก อากาศมันร้อนจะอีอะ เอาให้เป็นบุญก่อน <laughs> เทมาเป็นบุญอ่ะ
เจอเอ็นละ
มันไม่ไปแผ่นแปะ
หลายอย่าง
อันนี้มันคิดไอ้จุนมัน <laughs> โอ้นี่เปื่อยจริงเนี่ย
มันก็ไม่มีอันที่อันนี้อยู่
อันนี้เปื่อยเลยคุณผู้ชมเนื้อเนี่ย เปื่อย
นุ่มไปเลย
อันนี้อย่างเอ็นมัน
ให้ดูอ่ะ
จุ่ม
พลาดแล้ว
เอ็นมันเหรอ
ดุกอ่อน
เหรอ
อร่อยเลย เกือบเดียว อร่อยอร่อย นี่อร่อย
เหรอ ดูกึบเลยเหรอ
มันเป็นกระดูกอ่อน
อันนี้อะไรมันนะ
ไม่รู้อะ
รู้สึกอ่อนเกินเท่าไหร่แต่กินไส้อะ ว่าไปก็อยากกินไส้หมูย่างไหมไส้อ่อนหมู
หมูย่าง เอามาหมักแล้วมาย่างไฟ
แต่ช่วงนี้ไม่อยากอยู่หน้าไฟหน้าเตาเลยคุณผู้ชม
โอ้โห มันละลายช่วงนี้ร้อนมาก
ฮะ มันเลย
มันท้อง
อันนี้มันเอาไส้หมูมาหรือเปล่าวะ ไอ้ไหนเหนียวเหนียวอ่ะ นะครับพอมากินมันกินได้ไหม
ชิ้นนี้มันดำๆหน่อยมันเหนียวมากเลยนะ
โอ้โห ข้าวโพดมันไม่ค่อยมีฟันแล้วนะ
กัดไม่เข้า
เหมือนกัดหนังยางอ่ะเด้งดึงเด้งดึง เอ๊ะ มันนุ่นไปเกาะ
วันนี้ลมไม่มีเลยพี่เกม ร้อนมาก
เขาว่าพายุเข้าอย่างเงี้ยบ้านเราอ่ะ เดี๋ยวบอกภาวนาอย่าไปถ้าตกก็อย่าไปตกเยอะ ตกพอหายร้อนก็พอ
ชิ้นนั้นอะ
อ่ะขอโทษนะ
ชิ้นนั้นสุดยอดเลยล่ะ อันนี้นุ่ม
โอ้โหนี่นุ่มจริง นี่คุณผู้ชมอย่างนุ่มนี่ ไปนี่ก่อน
มีหลายส่วนแล้วก็ใส่มา อันนี้นุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะ คือเนื้ออะไร
เนื้อมัน เหนียวเกินฟันผมก็ไม่ค่อยฟู มันเหมือนกับ ความคมมันไม่ค่อยมีแล้วคุณผู้ชม
เชื่อสู้อ่ะ
เพราะว่าเขาเรียกว่าถอดเล็บฟันออกแล้ว ถอดเล็บ
แต่ว่าก็ยังเป็นเสืออยู่เนาะ ยังถอดเล็บไปแล้วแต่ก็ยังมีลาย
เอาไว้ฉีกเงียบๆถ้าไปทาง เชียงใหม่ หรือว่าลำพูนอ่ะ จะมีหนังควายจี่นะ
น้องควายจี่ เราเคยกินไหม
เขาจะจี่เราเคยกินแต่เราทำยังไงมันไม่พองอ่ะ นู่นเขาจะ
ไม่ลอง
จี่ปุ๊บเขาก็ทุบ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 
ของเรามันแข็งเลยวันนั้นอ่ะ
แข็งกินไม่ได้ นู่นต้องไปให้นู่นอ่ะทางนู้นทำให้
คนเหนือเลย
หนังควายจี่ อร่อยเด้ น่าจะอร่อยแหละแต่ผมก็ยังไม่เคยกิน
กำน้ำพริกข่าเนี่ยนะ
เขาแก้มกระหน่ำมีฟองอ่ะ
โอ้กินก็ได้มีฟองอย่างเดียวเลยเหรอ
บอมันสำหรับเมนูหน้ามีฟอง สำหรับ
อ๋อมันกับแก้ม
ไปกับแก้ม
ของกับแก้ม
สำหรับนั่งซุ้ม ยาดองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ซุ้มยาดอง
เคยมีอย่างเงี้ย หามันไม่มีเลยวันนี้ มีแต่เนื้อ
มีเนื้อก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
ต้องมีมันผสมด้วยนิดนึง อิ่ม
อืม
อ่ะครับ
น้ำพริกอร่อยมาก
อย่างบ้านร้อนๆนี่ก็กินข้าวไม่ค่อยอร่อยคุณผู้ชม เก็บแต่ของเย็นของหวานน้ำเย็น
อยากกินหวานเนาะ
เดี๋ยวเอาน้ำแก้ควยมา กับบุญๆนะคุณผู้ชม
หลายรอบแล้วนั่นเนี่ย ชอบ
กินง่ายครับคุณผู้ชมกินน้ำพริกเก่ง หรือเรื่องหิวไม่รู้ เรื่องหิวก็ไม่รู้
อร่อยด้วยหิวด้วย
อ๋อ นี่ปกติมันบอกให้ผมเอาลาบนะวันนี้คุณผู้ชม ไม่ไหวกินลาบบ่อยเกินวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะฮะมากิน
จริง
เรียกว่าจิ้นนึ่งนะครับผม
จิ้นนึ่งคนเหนือ
จิ้มน้ำพริกข่าแล้วก็ต้มขมร้อนๆแซ่บๆนะครับผมวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไปพบเจอกันในวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ